อ่า น้องจอยคิดตัง
เจ้า
เท่าไหร่เจ้า
เอ่อขนมเส้นกับกาแฟเนาะ
เจ้า
แปดสิบบาทเจ้า
แปดสิบบาทเนาะ
เจ้า
อ่าโอเคร้อยบาทจ้า
ค่ะรับมาหนึ่งร้อยบาทนะคะ
จ้าแปดสิบบาท
เออ เออเหรียญก็มามีแบงค์ซาวก็มามี
ทอนยี่สิบ
มามีอะค่ะแบงค์ยี่สิบวันนี้มีแต่แบงค์ห้าร้อยกับแบงค์พันอะ
ฮะ เอา
เจ้า อันสมาร์ทเจ้า เอาขนมไปบอ
เฮ้อ ขนม
อ่าถุงยี่สิบบาทเหมือนกัน
ยี่สิบบาทเหมือนกัน
เจ้า อันนี้ไปแตนบอเนาะ
อ๋ออ๋อโอเค
เพราะว่ามันมีมันมีแบงค์ย่อยเลย
ใบเช้าบ่มี
มันมีแบงค์ซาวเจ้า
อ๋ออันนี้สามบาทเหมือนกันเนาะ
เจ้าซาวบาทเหมือนกันเจ้า
อ๋อโอโอโอเคโอเคโอเคค่ะ
เจ้า สมาร์ทเจ้านะเจ้าเจ้า
ค่ะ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 โอเคค่ะ ทอนเป็นขนมก็ได้เนาะ สาวบาท <coughs> หนูจอยหนูจอยวันนี้กาแฟ
เจ้า
อร่อยมากเลย อ่ะคิดตังค์เจ้าจะไปละ
เอ่อ อันมีกาแฟเนาะ
กาแฟ กาแฟอย่างเดียว
หกสิบค่ะ
ฮะ
หกสิบบาท
หกสิบบาทหกสิบโอ้กุญแจรถ
เจ้า
หกสิบ เออ ไอ้ก็ไอ้ก็คิดว่าไอ้เอาลูก รถมา หกสิบนะเนี่ย สี่สิบบาทเอา อืมขี้ค้านปิกไปรถเง่าอ่ะเอานี้ไปก่อนสี่สิบ เท่าไหร่ก่อน
หกสิบค่ะ
หกสิบหกสิบ
หกสิบบาท
ครั้งสาบาท
ข้างซาบาทเจ้า
อ๋อ ขี้ค้านเตียวไปที่รถเง่าครั้งสาบาทเนาะ
แม่นเจ้า
โอเคโอเคโอเค รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาไปเอาในรถมาเถอะแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เจ้า เจ้า โอเคค่ะ
เออ สาวบาทเออ เออเนาะ ขนมนี่มันดีเหรอ น้องจอยอ่ะตังทอนได้ละ
เจ้า เจ้า
เจ้า
เออเอาขนมมาให้น้องยังอ่ะ
ก็ตังทอนไงสาวบาทอะขนมที่น้องจอยเอาทอนไอ้เมื่อ เมื่อสี่ห้าวันก่อนอะ
แล้วเอาขนมมาคืน
อืม มาใช้ขนมกับ ตังสาวบาทไง
ที่ขาดซาบาท
เออที่ขาดสาวบาทตะกี้ไอ้ไปฮื้อไปสี่สิบแล้วมั้งอ๋อ ก้ากาแฟเฮามันหกสิบมั้งก่อตะกี้ฮื้อไปสี่สิบแล้วมันค้างกับสาวบาทมั้งก่อ
เออ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยสาวบาท ที่ตัวเก่าเอาทอนไอ้วันก่อนอะเมื่อสี่ห้าวันก่อนอะ
ก็มันห้าวันก่อนแล้วมันจะกาย
แม่นแต่ไอ้ไม่ได้กินเลยนะ เนี่ยที่สูเอาเอาทอนไอ้วันนั้นกะ
โอ้
ไอ้กะเอาไปขว้างไว้หลังรถท่านอะอยู่อย่างใดอย่างนั้นเลยบัจเจได้เตบัจเจได้กินเตื้อ
มันนานแล้วนะ
ก็เศร้าบาทอะ ที่ที่ทอนไอ้มาวันนั้นอ่ะ
หาบ่คืนละเมื่อคืนอยู่
เออ ไม่ได้คืนกับซาบาทไง ซาบาทอะ ที่ที่เอาทอนไอ้วันนั้นอ่ะวันนี้ไอ้ก็เอามาเตือนเมื่อที่มันวีดอะเนาะโอเคเนาะตะกี้สี่สิบนี่ซาบาทหกสิบแล้วจะไปแล้วเด้อ